การ simulation อาจจะเคยคำนวณแบบ สี่วันกว่าจะรู้ผลเนี่ย อาจจะเหลือแค่สิบวิ
สิบวิ
แต่ท้ายที่สุดอะเราจะต้องอยู่กับที่ปรึกษาคนนั้นอะไปตลอดเขานัดตอนไหนเราต้องไปตรงเวลามันเหมือนการทำงานเลยเหมือนที่ปรึกษาคือบอสแล้วเราคือลูกทีมใช่ เป็นการเรียนที่เราต้องไปเจอเขาหนึ่งคนวิชาบางวิชาที่เปิดคือเขานั่งคนเดียว กับเราคนเดียว เวลาเราเมาแล้วเราเราเราไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นแบบที่เขาทำเนี้ยแต่เรานั่งนั่งคุยกับเพื่อนที่รู้ใจแล้วพูด deep topic กันเรารู้สึกว่า deep topic มันไป deep topic มันไปลึก
อยากถามเรื่องวิธีการเรียนของปริญญาโทกับปริญญาเอกที่บอกว่าเหมือนว่าต้องไปทำวิจัยอะไรเงี้ยคือ
อืม
ปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยคือเขาเรียนเหมือนเรียนในห้องเหมือนมัธยมหรือว่าต้องทำวิจัยเองครับ
ต้องพูดถึงหลักสูตร อันนี้ต้องพูดตรงๆใช่เพราะว่ามันมีหลักสูตรหลายอันสมัยเนี้ยหลักสูตรมันเยอะมากคือไม่สามารถมาใช้แบบสิ่งที่ครูผ่านมาได้นะ อาจจะมีหลักสูตรเรียนวิทยาศาสตร์สำหรับทำวิจัยอย่างเดียวเลยเพื่อรู้แค่เฉพาะเรื่องที่ต้องทำวิจัยมันก็มีนะแต่อย่างของครูเงี้ยครูเรียน Pure Mathematics แน่นอนมันมีตัวขั้นกว่าของ Calculus มีตัวขั้นกว่าของ Algebra มีตัวขั้นกว่าของ Analysis มีวิชาที่ชื่อว่า Linear Algebra ที่ที่ยังไม่เคยเรียนในปริญญาตรีอ่ะเราต้อง มันจะต้อง take course ก่อน ทั้งหมดประมาณ สองหรือสามเทอมเนี่ยแหละแล้วพอจบหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถึงจะมีถ้าปริญญาโทนะ take course ประมาณสองเทอมแล้วอีกปีหนึ่งอ่ะสองหรือสามเทอมจำไม่ได้แล้วอีกปีหนึ่ง ให้ทำ thesis จบ ซึ่งอาจจะไม่จบก็เกินเวลาไปเกินเวลาไปก็จะไม่ต้อง take course แล้ว แต่จะวนเวียนอยู่กับการนั่งทำวิจัยของตัวเอง ส่วนปริญญาเอกเนี่ยมันจะไม่เรียกว่า thesis มันจะเรียกว่าดุษฎีนิพนธ์นะ
ดุษฎีนิพนธ์
อ่า thesis คือวิทยานิพนธ์แต่ว่าปอเอกจะเป็น dissertation หรือว่าดุษฎีนิพนธ์ปอเอกของคณิตศาสตร์ที่ครูเรียนก็เหมือนกันต้อง take course ใหม่ เป็น <laughs> advanced algebra ขึ้นไปอีก advanced analysis มีวิชาขั้นกว่าของ ของสิ่งที่เราเคยเรียนไปตลอดที่แบบว่าต้องไปเรียนใหม่เลยแล้วก็ เลือกทำงานวิจัยที่ตัวเองชอบเนาะหลังจากเรียนเสร็จเดี๋ยวจะรู้เองว่าอยากจะลงตัวอะไรอืม
ขอสอบถามแล้วครับว่าครูทำวิจัยเรื่องอะไรครับ
วิจัยที่ครูทำ ออกไปทางกึ่งกึ่ง Applied Mathematics ถ้าหัวข้อที่ครู expert เลยชื่อว่า Model Order Reduction ใช่คือถ้า model model ก็คือโมเดลภาษาไทยคือโมเดล order คือ ลำดับ หรือว่าขนาดอะ model order ก็คือขนาดโมเดลแล้วก็ reduction ในการลดรูปโมเดล
คล้ายๆคล้ายๆอนุกรมหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าให้อธิบายง่ายๆคืออย่างเช่น ในทุกๆงานอุตสาหกรรม หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างที่เราจำเป็นต้อง simulation เข้าใจคำว่า simulation ไหมเช่นก่อนที่เราจะสร้างงานอะไรบางอย่างเนาะเช่นเอาเครื่องบิน เอาปีกเครื่องบินแบบใหม่ขึ้นไปติดแล้วบินอะ เจอลมตีเจออะไรตีหรือ ในบ่อกักเก็บน้ำมันขนาดใหญ่ที่ต้องมีการ flow ของน้ำมันไหลไปตลอดเงี้ยเราต้องสร้างโครงสร้างท่อ ในการ flow น้ำมันส่งกลับมาเงี้ยด้วยความเร็วต่างๆพวกเนี้ยก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาจะออกแบบจริงๆเขาต้องผ่านการ simulation ก่อน ในคอมพิวเตอร์เพื่อให้รู้ว่าอย่างเช่นเครื่องบินที่บินเนี่ย
อืมอืม
ปีกโดนลมเท่าไหร่ มันจะเกิด damage ไหม
อืม
มันจะพังหรือเปล่า based on ทฤษฎีก่อนที่จะไปสร้างแล้วบินจริงหรือการต้องผลิตท่อเราต้องดันความเร็วของ ของของไหลเท่าไหร่ต่างๆเพื่อจะผลิตท่อให้ขนาดเท่าไหร่ตามกฎต่างๆเพื่อเพื่อให้มัน based on ทฤษฎีมันก็จะทำให้เรา เวลาเราทำอะไรมันก็จะดู ดูมีอะไรรองรับแล้วไม่พังถูกไหมอ่า แต่การ simulation เหล่านั้นน่ะ ตามมาด้วยทรัพยากรที่ต้องใช้จำนวนมากเช่น คอมพิวเตอร์ที่ต้องคำนวณในการ simulation มันคำนวณหนักมากนะว่าเครื่องบินบินต่อวินาทีโดน damage แต่ละที่เท่าไหร่หน้าที่ครูคือเข้าไป จับจับตรงนั้นนะเล็กๆทำให้การ simulation อาจจะเคยคำนวณแบบ สี่วันกว่าจะรู้ผลนะ อาจจะเหลือแค่สิบวิ
สิบวิ
อ่าจากสี่วันสมมุตินะอาจจะเหลือสิบวิแต่ความแม่นยำอะ
เท่าเดิม
เท่าเดิมเขาเรียกว่า modal order reduction ใช่ ไปซิมซิมเขาเรียกว่าเป็น simulation ของใหญ่ๆที่ใช้เวลาคำนวณนานๆใช้ทำให้การกักเก็บข้อมูลใน ซี พี ยู น้อยลง เวลาเปลืองน้อยลงอะไรประมาณแบบนั้นครับผม
ฉันเรามาคำถามแบบ พักๆบ้างให้มันจริงจังน้อยลงบ้าง
ครับผม
ผมทราบมาว่าครูไทยเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันตอนเรียนนี่จริงไหมครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เก้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอีกห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อีกห้าอีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะมีวันที่เงินหมดครับ
อ๋อเงินหมดเงินหมดก็เลยไม่กิน
<laughs> ใช่ครับผมไปกินน้ำเปล่า
แล้วแล้วคือมันมีผลกับเรื่องจินตนาการไหมครับช่วยเรื่องการเรียนหรือว่ามีผลเรื่องการเรียนไหม
อันนี้ขอขอพูดตรงๆว่ามีผลถามว่ามีผลกับเรื่องการเรียนโดยตรงไหมไม่ ถ้าถ้าพูดตรงๆว่ามีทำให้แย่กับเรื่องการเรียนมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าการดื่มที่หนักเกินไปเนี่ย ทำให้ รู้สึกเหนื่อยล้าที่จะต้องลุกขึ้นไปทำอะไรต่ออีกวันหนึ่งอันนั้นนะคือแน่นอนทำให้ไม่ fresh เนาะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะเราจะดื่มหนักแค่ไหนถ้าเรา manage เวลาได้อะ
อืมอืม
เราก็เรียนได้เหมือนคนทั่วไปแต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าช่วยเรื่องการเรียนทางอ้อมไหม มันไม่ได้ช่วยให้ครู คิด งานหรืออะไรออกโดยตรงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาตอนที่คนเรารู้สึกเมา
ครับผม
เออรู้สึก กำลังเสพแอลกอฮอล์อยู่อย่างเงี้ย ถ้าเรามันจะมันจะมีหลายอารมณ์นะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเมาต้องไปเข้าร้านเพื่อเต้น เพื่อปลดปล่อย เออบางคนเมาแล้วอาจจะอยากมีเรื่องชกต่อยแต่แต่คือครูรู้สึกว่าตอนที่ครูเมาอะแล้วถ้าครูพูดเรื่องอะไรที่เป็น deep topic ขึ้นมา เข้าใจป่ะเวลาเราเมาแล้วเราเราเราไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นแบบที่เขาทำนะแต่เรานั่งนั่งคุยกับเพื่อนที่รู้ใจแล้วพูด deep topic กันนะเรารู้สึกว่า deep topic มันไป deep topic มันไปลึก
อืมมันมันไหล
กว่ากว่าที่ กว่าที่มันเราเราอยากจะพูดอะไรเราก็พูดใน topic นะเข้าใจไหมเออเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะอาจจะไม่ได้ความรู้มันมาโดยตรงแต่มันจะ มันจะสร้างสรรค์อะไรบางอย่างในเวลานั้นนะแล้วเดี๋ยวตื่นมาก็แบบเฮ้ยเมื่อวานแบบไปคุยไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงอะไรอย่างนั้นนะเออเนาะมันมันเป็นมันไม่ได้ direct เนาะเออมันเป็นอย่างนั้นแทนมากกว่าใช่ อืม
อืมก็คือเหมือนว่ามันแบบให้เราคุยกันแบบไหลลื่น
ใช่ละมันไหลลื่นไม่พอมันกล้าคิด
กล้าคิด
มันทำให้เรากล้าคิดอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบ เป็นไปไม่ได้แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้แล้วเราก็พูดแล้วก็ลองถามความเป็นไปได้กับอีกคนนึงอีกคนนึงก็ ยิ่งคุยกับคนมีความรู้ใกล้เคียงกันแล้ว แล้วลองแลกเปลี่ยนกันตอนเมาแล้วแบบชอบดื่มเหมือนกันเงี้ยเออไหลไปโอ้ แทบจะไปอยู่ในโลกไหนก็ไม่รู้นะอืมใช่อืม
ถ้างั้นช่วยเล่าเรื่องของชีวิตการเรียนปริญญาโทกับปริญญาเอกหน่อยได้ไหมครับผมโดนขู่มาว่าแบบมันลำบากมากต้องการคนที่โดนรถชน แล้วไม่เป็นไรลุกขึ้นมาเรียนต่อได้
อืม เราต้องบอกว่าวิธีการเรียนมันต่างออกไปจากปริญญาตรีมากปริญญาตรีเนี่ยเวลาเราเรียนเนี่ยมันเป็นคณะแล้วจะเรียนเขาเรียกว่าเรียนเป็นห้องเลคเชอร์ใหญ่เช่นวิชาแคลคูลัสสมมตินะแคลคูลัสหนึ่งเรียนเนี่ย หลายร้อยคนเลยแล้ว เอ่อ professor หนึ่งคนเนาะเขาไม่มีเวลามานั่งดูเราหรอกว่าใครขาดใครเดินเล่นใครไม่ทำงาน มีหน้าที่มาประเมินแล้ว เกรดเท่าไหร่ได้ F ก็ไปเรียนใหม่ได้ A ก็ผ่านไป ได้ C ก็ผ่านอะไรเงี้ย มีหน้าที่ให้เกรดเกินสองแล้วก็จบไปครูเขาอาจารย์เขาไม่มาสนใจชีวิตเราแต่พอปริญญาโทปุ๊บเนี่ยอย่างของครูเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่ ห้าคน
ห้าคน
ใช่แล้วห้าคนเนี่ย เราจำเป็นต้องเลือก topic ที่เราจะ specialist เนาะหมายความว่าเราต้องเดินไปหาที่ปรึกษาหรือที่จริงๆแล้วเราเหมือนก้อนขี้ที่ที่ปรึกษามาแย่งด้วยซ้ำเพราะเรามีอยู่แค่นี้แต่ professor มียี่สิบคนเขาก็อยากทำงานวิจัยอ่ะเขาอยากได้ลูกทีมเขาก็จะมาขายว่า อ่ะครูทำเรื่องเนี้ยสนใจไหมแต่ถ้าเราสนใจใครแล้วก็เดินไปหาเขาแล้วไปทำกับเขาหมายความว่าหลังจากนั้นอ่ะพอเราเรียน coursework something ที่เรียนกับเพื่อนห้าคนเสร็จอ่ะที่เหลือเราจะอยู่กับ อาจารย์ที่ปรึกษาแทบจะตัวต่อตัวหมายความว่าความรับผิดชอบ การ manage เวลา อ่ะความยากความยากมันพูดไม่ได้เนาะเพราะบางคนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันยากจนไม่ไหว
อืม
แต่บางคนรู้สึกว่ามันยากแต่พยายามครูคิดว่าถ้าพยายามมันไปได้กับบางคนอาจจะง่ายไปเลยไม่รู้เนาะแต่ท้ายที่สุดอะเราจะต้องอยู่กับที่ปรึกษาคนนั้นอะไปตลอดเขานัดตอนไหนเราต้องไปตรงเวลามันเหมือนการทำงานเลยเหมือนที่ปรึกษาคือบอสแล้วเราคือลูกทีมอะใช่ เป็นการเรียนที่เราต้องไปเจอเขาหนึ่งคนวิชาบางวิชาที่เปิดคือเขานั่งคนเดียว
กับเรา
กับเราคนเดียวเป็นภาษาอังกฤษแล้วถ้าเราเรียนหลักสูตรนานาชาติอย่างครูเรียนเป็นนานาชาติโทเอกก็จะเรียนกับครูอาจารย์ professor ฝรั่งจะพูดแต่ภาษาอังกฤษเขียนอังกฤษหมด ความยากหนึ่งเลยภาษาไม่พร้อมเรียนนานาชาติจะลำบาก สองมันมีความยากขึ้นในตัววิชาสาม การเข้าสังคม
อ๋อ
การเลือกที่ปรึกษาที่เหมาะสมสำคัญถ้า ถ้าเลือกไปปุ๊บ จริตหรือเคมีไม่ได้อะ มันจะ มันจะฝืนมากกว่าการที่จะต้องดำเนินงานวิจัยต่ออะใช่ เนี่ยมันมีหลายแง่มุมเนาะปริญญาเอกก็คล้ายๆกันอืม
คือส่วนใหญ่ก็คือเราจะต้องไปเหมือนไปตัวต่อตัวกับ
ใช่
อาจารย์ครับ
ใช่
ผมสงสัยขึ้นมาครับครูเรียนนานาชาติมาใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นหลักสูตร international
ครูรู้สึกว่าคณิตศาสตร์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนี่มันต่างกันเยอะไหมครับแล้วอันไหนครูว่าไหนดีกว่ากัน
ภาษาอังกฤษ